สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการลบโดยการเอาออกนะคะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 73 ข้อ 2 เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ มีตัวอย่างมาให้นะคะมีอยู่ 1 2 3 เอาออกไป 1 ก็จะเหลือ 1 2 3 เอาออก 1 เหลือ 2 เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า3 ลบ 1 เท่ากับ 2ข้อ 2.1 นะคะนับสิคะมีทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 เราก็จะได้ว่า 7 เอาออกกี่อันคะนับค่ะ 1 2 เอาออก 2เหลือกี่อันคะนับที่เหลือค่ะ 1 2 3 4 5 เหลือ 5เอาออกก็คือ ลบนะคะเหลือก็คือเท่ากับประโยคสัญลักษณ์การลบก็จะได้ว่าไงคะ7 ลบ 2 เท่ากับ 5ข้อ 2.2 ค่ะนับสิคะมีทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 มีอยู่ 4 นะคะ เอาออกเท่าไหร่คะเอาออกหมดเลยก็คือเอาออกไปเท่าไหร่คะ เอาออก 4 เหลือเท่าไหร่คะ มีเหลือไหมคะ ไม่มี ไม่มีต้องแทนด้วยอะไรคะ แทนด้วย0ก็คือเหลือ0นะคะ 4 เอาออก 4 เหลือ 0เอาออกก็คือลบใช่ไหมคะ เหลือคือเท่ากับประโยคสัญลักษณ์การลบก็จะได้ว่ายังไงคะ 4 ลบ 4 เท่ากับ 0 ข้อ 2.3 นะคะ นับทั้งหมดค่ะ 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 นะคะ เอาออกเท่าไหร่คะ 1 เอาออก 1 เหลือเท่าไหร่คะ นับที่เหลือค่ะ 1 2 3 4 เหลือ 4 ก็จะได้ว่า 5 เอาออก 1 เหลือ 4 เอาออกก็คือลบใช่ไหมคะ เหลือก็คือเท่ากับ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์การลบว่ายังไงคะ 5 ลบ 1 เท่ากับ 4 เป็นไงบ้างคะสำหรับการลบโดยการเอาออกและการเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ